ยอห์นบทที่เจ็ดข้อยี่สิบสี่อย่าพิพากษาตามที่เห็นภายนอกแต่จงพิพากษาอย่างยุติธรรมเถิดคุณอาจจะเคยได้ยินว่ามันใช้เวลาแค่หกวินาทีที่จะสร้างความประทับใจเมื่อแรกพบคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่ามีกี่ครั้งที่พวกเขามองคนหนึ่งและตัดสินในทันทีว่าพวกเขาจะชอบคนเหล่านั้นหรือไม่ชอบพระวจนะบอกว่ามนุษย์ดูที่รูปลักษณ์ภายนอกของคนอื่นในขณะที่พระเจ้าทรงทอดพระเนตรที่หัวใจคุณไม่สามารถเห็นหัวใจของคนอื่นแต่พระเจ้าทรงเห็นดังนั้นที่พระเยซูได้ตรัสว่าคุณสามารถมองผ่านรูปร่างภายนอกเข้าไปหาตัวตนภายในคุณสามารถใช้เวลาที่จะรู้จักบางคนที่รูปร่างหรือกระทำที่แตกต่างจากคุณอย่าปัดคนอื่นออกไปจากชีวิตของคุณเพียงเพราะเขาไม่ถึงมาตรฐานของคุณคุณไม่รู้ว่าพระเจ้าอาจจะใช้ความสัมพันธ์นี้กับเขาเนี่ยในชีวิตของคุณในอนาคตฟังเสียงพระวิญญาณนะครับพระเยซูตรัสว่าไม่ว่าคุณทำสิ่งใดให้คนเล็กน้อยที่สุดก็เหมือนคุณทำให้กับเราแต่ทำนองเดียวกันเวลาที่คุณตัดสินคนอื่นอย่างรวดเร็วก็เหมือนกับคุณกำลังตัดสินอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับพระเจ้าด้วยอย่าตกลงในกับดักนั้นแต่ให้มองผ่านรูปร่างภายนอกแล้วเข้าไปหาตัวตนภายในมองหาสิ่งที่ดีในผู้อื่นหาสิ่งที่เหมือนกับเราและเฝ้าดูว่าพระเจ้าได้อวยพรคุณด้วยเพื่อนใหม่เหล่านั้นที่พระเจ้าส่งมาหรือเปล่าที่คุณไม่อาจจะจินตนาการได้ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์ที่เห็นในหัวใจของพวกเราเห็นความดีในตัวเราและมองข้ามความผิดพลาดของพวกเราโปรดช่วยเราด้วยให้มองตัวตนภายในของผู้อื่นด้วยและเห็นในสิ่งที่พระองค์ทรงเห็นเราต้องการมองผู้อื่นด้วยสายตาของพระองค์โปรดสำแดงว่าเราสัมพันธ์กับผู้อื่นได้อย่างไรและให้เราเป็นพระพรในทุกๆที่เราไปในนามพระเยซูคริสต์เอเมน